อาตมาภาพ ขอแสดงความขอบคุณ ท่านที่เป็นหมอเป็นแพทย์ทั้งหลาย มาเยี่ยมอาตมา อาตมาไม่สบาย มาปีเศษแล้วปีเศษแล้ว ก็ยัง ค่อยยังชั่วขึ้นบ้างเดี๋ยวนี้ รู้สึกว่าพอจะจำอะไรได้บ้าง ไม่ลืมเสียทั้งหมด ดำรงชีวิตอัตภาพไปตามเรื่องตามราว ขอแสดงความขอบคุณมาเยี่ยม ขอแสดงความยินดีต้อนรับปฏิสันถาน ท่านนายแพทย์ทั้งหลายท่านนายแพทย์ทั้งหลาย จงได้ช่วยกันกระทำ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการให้เจริญงอกงามด้วยธรรมะของพระพุทธเจ้า ธรรมะของพระพุทธธรรมะของพระธรรมธรรมะของพระสงฆ์ ธรรมะเหล่านี้ คือความถูกต้อง ถ้าแปลก็แปลว่าความถูกต้อง มันทรงตัวอยู่สิ่งที่ทรงตัวอยู่ได้ นี่ มีแต่สิ่งถูกต้องเท่านั้นถ้าไม่ถูกต้องทรงตัวอยู่ไม่ได้ ถ้ามันมีความถูกต้องแล้วมันไม่ตาย ขอให้ลึกนึกไกลไกลไกลไปถึงสุดสุดสุดทั้งหมดว่า ความถูกต้อง เป็นความไม่ตาย ธรรมะสูงสุดของพระพุทธเจ้า เรียกว่าพระนิพพานพระนิพพานแปลว่าความไม่ตาย หรือคือความไม่ตาย ขอให้คิดดูเองเถอะว่าถ้ามันถูกต้องถูกต้องแล้วมันจะตายได้อย่างไร ถ้ามันถูกต้องแล้วมันจะตายได้อย่างไร คือป่วยอะไรขึ้นมามันก็ถูกต้องคือรักษามันก็ถูกต้องมันก็หายเสียเจ็บไข้อย่างไรถูกต้องถูกต้องมันก็หายเสียถูกต้องถูกต้องมันก็หายเสีย หายโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมด ทุกสิ่ง ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างกระทั่งทุกๆการทุกๆเวลา มันก็คือความไม่ตาย นั่นน่ะคือพระนิพพาน ความถูกต้องคือความไม่ตาย จะเป็นนิรันดรไม่ตายนิรันดรไม่ตายตลอด กาลนิรันดร คือพระนิพพาน รวมเรียกสั้นๆว่าธรรมะธรรมะ มีความหมายที่เป็นความถูกต้อง เดี๋ยวนี้โลกมันไม่มีความถูกต้อง ทางเศรษฐกิจก็ไม่ถูกต้องทางการเมืองก็ไม่ถูกต้อง ทางการสังคมก็ไม่ถูกต้องเพราะมีแต่ความเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวมีแต่ความเอาเปรียบ แสวงหาสะสมขวนขวายกันแต่เครื่องมือสำหรับความได้เปรียบ แสวงหากันแต่เครื่องมือของความได้เปรียบประเทศไหนชาติไหน มันก็ขวนขวายแสวงหากันแต่เครื่องมือของความได้เปรียบเพื่อมันจะเอาเปรียบด้วยความเห็นแก่ตัว โลกนี้มันจะมีสันติภาพได้อย่างไรและมันจะมีความถูกต้องที่ไหน มันจะ หาความถูกต้องไม่ได้ ไม่จะพูดกันอยู่ทุกวันทุกวัน all right all right จะได้ยินมากที่สุดวันหนึ่งไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นแสนคำแต่สันติภาพเท่าขี้เล็บมันก็ไม่มี all right all right เจอกันทั้งโลกทั้งโลกนะสันติภาพเท่าขี้เล็บมันก็ไม่มี เพราะมันไม่มีความถูกต้อง ถ้ามันมีความถูกต้องแล้วมันเป็นอย่างว่าเนี่ยมันไม่ตาย แม้จะผายลมออกมาคือตดมันก็ยังไม่เหม็นถ้ามันมีความถูกต้องแม้แต่ตดมันก็ไม่เหม็น ถ้ามันถูกต้องยิ่งขึ้นไปทางกายทางระบบประสาททางทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างมันก็ไม่ตายมันตายไม่ได้ถ้ามันถูกต้องถูกต้องถูกต้องแค่อย่างเดียวมันเป็นนิพพาน ขอให้ ระลึกนึกถึงความถูกต้องว่า เป็นสิ่งประเสริฐสูงสุดกว่าสิ่งใดๆใน ทั้งหมดทั้งสิ้น เดี๋ยวนี้มันยังมีที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่ามัน ไม่ถูกต้อง เพราะว่า สรุปความ ได้ว่ามีแต่ ความต้องการ ด้วย ความเห็นแก่ระบบประสาท เห็นแก่ระบบประสาท คือความอร็ดอร่อยอร็ดอร่อยอร็ดอร่อยทางระบบประสาท ในโลกทั้งโลกกี่โลกกี่โลกกี่โลกมันก็บูชากันแต่ความอร็ดอร่อยทางระบบประสาท เลยเอากันใหญ่ ขวนขวายทุกอย่างทุกทางทุกอย่างทุกประการ เพื่อให้ได้มาซึ่งความอร็ดอร่อยทางระบบประสาท ซึ่งถ้าพูดตรงๆตามภาษาบาลีก็คือทางกาม หรือกามอารมณ์ หรือที่ซิกมันฟรอยด์เรียกว่าทางเซ็กส์ทางเซ็กส์นะ ความอร่อยอร่อยทางระบบประสาทก็คือทางเซ็กส์ จะทำอะไรก็ให้อร่อยอร่อย ไปตามความ รู้สึกของสัญชาตญาณ สุนัข ยื้อแย่งผ้าขี้ริ้วกันไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางเพราะมันได้รับความอร่อยอร่อยทางระบบประสาท สุนัขบางตัวที่มันเบียดเข้ามาหาเรา เบียดเข้ามาหาเรา เพราะมันได้รับความรู้สึกอร่อยอร่อยทางระบบประสาท นี่เรื่องมันมากถึงขนาดนี้ เดี๋ยวนี้ใครๆก็ต้องการความอร่อยอร่อยทางระบบประสาท แม้แต่จะถ่ายอุจจาระจะถ่ายปัสสาวะก็ต้องการให้อร่อยอร่อย ทางระบบประสาท เป็นความสุขที่เขาเรียกเป็นภาษาบาลีคำขันว่า มิลหะสุขมิลหะสุข มิลหะสุข สุขแปลว่าความสุขที่เกิดทางท่อปัสสาวะ เป็นคำที่หยาบคายและดูหมิ่นดูถูกเหลือประมาณ นี่ถ้าโลกทั้งโลกสากลและโลกนี้โลกไหนไม่โลกพระจันทร์โลกกี่โลกกี่โลกที่จะมีในอนาคตมันก็จะบูชา กันแต่ความอร่อยอร่อยทางระบบประสาทมันก็ไม่มีความถูกต้องไม่มีความถูกต้อง มันก็ตายกันเดี๋ยวนี้ มันก็ตายกันเดี๋ยวนี้ตายกันเดี๋ยวนี้ ไม่มีความถูกต้อง เมื่อต้องตายกันทั้งทางกายทั้งทางจิต ถ้ามันมีความถูกต้องเสร็จแล้วมันไม่รู้จะตายอย่างไร ทั้งทางกายและทางจิต นี่คือธรรมะธรรมะธรรมะ ขจัดเสียซึ่งความไม่ตาย แล้วก็พูดกันอีกทีก็ว่า ไม่มีปัญหา ขจัดปัญหาทุกอย่างทุกประการออกไปเสียได้ ไม่มีปัญหาสำหรับความถูกต้อง ถ้าไม่ถูกต้องมันก็มีแต่ปัญหา มันมีแต่ปัญหา จะเรียกว่าดีดีมันยังบ้าดีเมาดีหลงดี บ้าอำนาจวาสนาบ้าเกียรติยศบ้าชื่อบ้าเสียง กระทั่งบ้าสวรรค์เมาสวรรค์นี่มันจะดีได้ยังไง มันถูกต้องได้ยังไงถ้ามันบ้าดีเมาดีหลงดีบ้าอำนาจวาสนาอะไรอยู่ มันจะเรียกว่าถูกต้องได้อย่างไร ขอให้สนใจว่าความถูกต้องความถูกต้องความถูกต้องถ้ามีแล้ว ไม่ตายไม่ตายไม่มีอะไรตายเป็นพระนิพพาน อาตมาขอ ต้อนรับปฏิสันถาน ท่าน ทั้งหลาย โดยธรรมะปฏิสันถาน ไม่มีอะไรจะต้อนรับไม่มีวัตถุเครื่องใช้สอยของกินของอะไรจะ ใช้ต้อนรับก็ต้อนรับโดยธรรมะปฏิสันถาน ขอให้ได้ยินได้ฟังธรรมะแล้วขอให้ได้ปฏิบัติธรรมะ ปฏิบัติธรรมะคือความถูกต้องความถูกต้องความถูกต้อง ความถูกต้องถึงต้องใช้คำพูดคำเดียวนี้ว่าความถูกต้องความถูกต้องแปลเป็นภาษาอื่นไม่ได้เคยพยายามจะแปลเป็นภาษาฝรั่งมังค่า กี่คำกี่คำมันก็ไม่ตรงตามความหมายของคำว่าความถูกต้อง มันยังเป็น เรื่องของ ความบ้าดีเมาดีหลงดีไปเสียหมดเป็นความเท็จไปเสียหมดไม่ใช่ความถูกต้อง นี่เราสิ่งสูงสุดสิ่งสูงสุดที่เราบูชากันนั่นมันไม่ใช่ความถูกต้อง มันเป็นความได้อร่อยทางระบบประสาทเท่านั้นเอง พระพุทธเจ้าต้องการอย่างยิ่งความถูกต้องความถูกต้องท่านเรียกว่าสัมมัตตะสัมมัตตะ สัมมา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 คำนี้แปลว่าถูกต้อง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  แล้วสัมมัตตะคือความถูกต้อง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  มันก็เลยไม่มีปัญหา ปัญหาอย่าง question ก็ไม่มีปัญหาอย่าง problem ก็ไม่มีปัญหาใดๆถ้ามันมีความถูกต้อง ที่ขอให้ได้มีความถูกต้องและมีความสงบเย็น สงบเย็นเป็นความสุขและมีความเป็นประโยชน์ มีทั้ง peaceful มีทั้ง useful ทั้งสงบเย็นทั้งเป็นประโยชน์ ขอได้รับ พร เหล่านี้โดยกันทุกท่านทุกคนว่า จงเป็นผู้มีความถูกต้องสงบเยือกเย็นและมีความ เป็นประโยชน์อยู่ด้วยกันทุกท่านทุกๆคนเทอญ